สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการลับมีดให้คมมากๆด้วยวิธีง่ายๆนะฮะ เพื่อให้คมมันทนทานด้วย เทคนิคนี้ก็จะเราจะใช้กระดาษทราย 2แบบพร้อมกันนะฮะ คือแบบหยาบกับแบบละเอียดมากๆ วิธีก็คือ เราเอามีดมา มีดก็คือ เราลับแบบเดิมๆนำมาลับแบบเดิมๆที่เราลับกันนะฮะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำ นะฮะ วิธีลับ ดึงออกอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่สวนมีดนะฮะ ดึงออกอย่างเดียว นะฮะพอเราลับ จนทั่วแล้ว เราก็จะใช้เหรียญนะฮะ เหรียญ10จะหนาหน่อย เราจะใช้เหรียญ10นี่แหละ ในการ เพิ่มองศาให้เขาแบบไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ เราก็ ใส่เข้าไปใต้ฐานเลย องศาก็จะยกขึ้นนิดนึงโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็เราก็จะ ลับด้วย ตัวละเอียดมากๆ รับไม่ต้องเยอะนะฮะ แค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จ เราก็จะได้มีดที่ คม ขอบคุณฮะที่ติดตามชมครับ